ครับ สวัสดี
ถ้าสิประกบคู่ให้สิเอาแบบว่า
พ่อแม่พี่น้องเอฟ ซี ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมายแห่งพามวล
ติดซีไว้สิบตัวที่มาคัดออกให้มันเด่นให้
วันนี้ มาติดตามรับชม
ว่าผ่านดอกว่าหัน
นะแนวทางปู่ห้าเจ็ดแปดโค้งสุดท้ายครับผม
ซีตัวเดียวคือเรียกให้สองตัวแม่นว่า
ยินข่าวว่าฝันดีนะพี่น้องเนาะ
ตัวเดียววิ่งบนล่างสี่ตัวเดียว
แต่ว่าจะเป็นตัวไหน เข้าไปรับชมรับฟังนำกัน
มันไปไปออกสองสี่ซะ
ตัวเลขแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องครับผมงวดประจำวันที่สิบเจ็ดนะพี่น้องเด้อ
มันเอากำลังวันไป
เดี๋ยวรอไปรับชมไปพร้อมๆกันครับ
ของเมาเถ่า
อ๋อ
อืม
อืมครับผม
ปูบ่ได้อุปโลกขึ้นมาว่าฝันก็คือฝัน
แม่นค่ะปู่
เนี่ย พระเองเพิ่น
อืม
ปูก็บ่ได้ไปตัวโยมเด้ว่าฝันก็คือฝัน
ครับผม
บ่ได้อุปโลกขึ้นมา
ครับ
เลขเล่าเก้าหนึ่งเห็นบ่หั่นน่ะ
หน้าทาง
เอออืม
มันจะออกรัฐบาลก็บ่ออก
ครับผม
พี่น้อง
เบิ่งสดๆเลยครับเอฟ
มาติดตาม
ซี ครับ อืม
โค้งสุดท้ายปู่ห้าเจ็ดแปด
ครับ อืม
อันนี้ มันเลขสูตร
ครับผม
คือเฮ็ดให้เบิ่งหั่นล่ะ
อืม บนวิ่งเก้า
สามตัวมีหั่น
อืม
อ่า เอากลับไปพร้อมต้น
อันนี้ถ้ามันมาเลขทะเบียนรถ เก้าสองหนึ่งเก้าฝันว่ารถมันเฮีย
อ่า อ่า
ทะเบียนรถนั่น
อืม
เก้าสองหนึ่งนี่คือทะเบียนรถ
ครับผม
ครับ อืม
อืมฝันว่าเขาลักเอารถอีกแล้ว
อ๋อ
อ่า
อันนี้ทะเบียนรถนี่
ครับ
มานี่จะบอกให้ฟัง
ครับ
เลขมันออกเจ็ด ห้าเจ็ด สิบสองเจ็ดเป็นแปดสิบสี่ไปตัวหนึ่ง
อืม
ออกแปดเก้าเห็นปะ
ค่ะ
มานี่คือกันสิบสองเจ็ด
อืม
โอ้สิบสองสี่เป็นสี่สิบแปดระวัง
อืม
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 ต้องติดไว้
สี่
อื
อืม
ม
มันเลขเด่นขีดเส้นให้แล้วนี่
ครับผม อืม อ่ะไม่เอาหรอปู
หันมันไปไม่ได้ไปเคยไปอร่อย
ล่องหัวคุณ
ฮะไม่เอาหรอ
มาไล่
อืม
ฮะ
เลขนั่นปูลงก่อนเด้มันจังมาน้ำกลนเด้
ค่ะ
อ่ะไปเลยปู
อืม
มาเร็วสามตัวนั่นเห็นบ่หกเจ็ด
ครับผม
อ๋อ
เก้า
ที่
เห็นบ่เคยเห็นบ่มา
อ๋อ
โอ้
เร็วนะ
โอ
ครับผม
้
หกเจ็ดเก้านะ
เฮ้ยมาเร็วไปเลยเนาะบาทนี่เนาะ
สามตัว
อืม
ฮะ
ปูลงก่อนมันจังมา
เรียนเร็วกว่ามา
ครับผมอืม
นี่ ลอยมาไล่
หกเจ็ด
โอ
อันนี้ก็
้
เก้า
เก้าอันนี้ก็เก้าอันนี้ก็เก้าอันนี้ก็เก้า อันนี้ก็เก้าอันนี้ก็เจ็ดอันนี้ก็เจ็ดแล้วนี่ดี
อืม
อืม
ครับผม
นี่
สุดร้อยมาลัย
ห้า
อืม
ห้าบวกสี่เป็นเก้า
ครับ
สี่บวกสี่เป็นแปด
อืม
บวกกันนี่
อืม
ก็นี่ ได้คู่เดียวแต่ว่ามันดังอยู่นี่
อืม โอ้
ตรงกันกับเลขเขา
โอ
โอ้
้
เลขเฮ็ดในเบื้องนี่งวดก้อนนี่ยอมรับอยู่เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ดับสี่บนโบอยู่เลยเห็นบ่
เออมาทั้งสอง
อ่ามา
มันมาเห็นบ่อันนี้คือกันเฮ็
เออ
ดับเบิลมาเลย
ดตามสูตรบาดนี้
เออ
ห้าบวกสี่เป็นเก้าโบอยู่
เออ เออ
อ่า
แต่ว่าสี่น่ะดับล่างอยู่บางหันน่ะ
ครับ
เออ
บาดนี้ เจ็ดกับแปดดับล่าง
เจ็ดกับแปด
ครับ
อ่าเจ็ดกับแปดดับล่างนี่คือลอยมาไล่
อืม
ครับ
ครับ
เอาให้
ผม
ผม
เบิ่ง
อืม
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 อืม เอาครบเลยพี่น้องทั้งบนทั้งล่างเนาะ
มาครบบ่มาให้
โค้งสุดท้ายทั้งเลขฝัน
อืม อืม
เนาะ
ล่างน่ะวิ่งตัวเดียวห้า
อ
อืมื
ม
เขียนไว้
อ่ะล่างวิ่งห้า เน้นเน้นห้าสามสามห้าโอ้ตัวเดียวครับ
อืม
อืม บน วิ่งเก้า เน้นเก้าหนึ่งเก้าสี่พี่น้องแล้วก็เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดปูให้กลับพร้อม
เก้าหนึ่งเก้าเก้าเก้าสี่
อืม
นี่ละนี่ท่านี่ละ
อ่า อืม
ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าสามสามห้า
อืม
หกเจ็ดเก้าสี่เจ็ดเก้า โอ้เจ็ดเก้า
อืม
เก้าหนึ่งเก้าเก้าเก้าสี่
อ่า
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
ครับผม
ทะเบียนรถเก้าสองหนึ่งพี่น้อง ฝันว่ารถเสียอีกแล้วพี่น้อง
ฝันอันไหนก็ปูฝันอันไหนก็
ฝันมาคนลักรถเลย งอนนี่
ยุยุกุดดีป่ะปู
เออฝันแต่บ่ละฝันว่าคนมาลักเอารถ
อ่า
อืมมันจะมาออกทะเบียนรถเนี่ยบอกเก้าหนึ่งเนี่ยบ่
ไป
เนี่ยมันก็มีอยู่นี่เก้าหนึ่ง
อืม
โอ้เก้าเจ็ดมันก็
มันออกเลขเล่าแล้ว
เจ็ดกับหนึ่งมาเนี่ย
อืม
<laughs>
เก้าหนึ่งสองหนึ่งแล้ว
นั่นแหละฝันกับฝันนั่นน่ะ
เฮ้ยที่สามตัวเลยแล้ว
ฝันว่าหมู่เดียวกัน
ครับผม
มันมีความผิด
เออ
มันสิหนี
ครับ
ไปเอารถพ่อพ่อกับพ่อให้พ่อก็ให้
อ่า
แล้วไม่ยืมรถ
เออที่ที่ไปที่มาที่ปู
ห้อย เนี่ยจังได้แล้วบาทนี่มันหาร่วมกันว่าหมู่เดียวกันเนาะ
เออ
ก็เลยเอาก็เอาตัวเถอะ ไปแล้วไปไปขี่ต่ำต้นไม้มุนแอบแฮบมันเมาเหล้า
ขี่ตามต้นไม้
โอ้ยใส่ต้นไม้มุนแอบแฮบเลยรถบ่มีแนวดีเลย
ปาด
บ้านนี้รถนั่นบ้านนี้พ่อมันนั่นร้านพ่อมันนั่น มันเป็นร้านผลิตรถ
อ่า
อืม
เฮ็ดรถห้างรถพี่รถหยังรถต่ำต้นไม้ต้นหยังเอามาเฮ็ดมาเฮ็ดนะ
เออข้อปลาผุปลาผุ
เออเฮ็ดไหม บ้านนี้ก็เลยไปบอกโอ้ยรถกูมันแอบแฮบบ่มีแนวดีเลยหรอกเลยความฝันบ้านนี้พ่อมันก็เลยให้ลูกน้องมันหลายคนลูกน้องเป็นสิบพุ่นแม่
เออ ครับผม
บ้างออกเทละอันเทละอันเทละอัน
เออ
แล้วมันดึงมันยืดประกอบไปถ้าเป็นรถคันคันนี้
อ่า
เออออกมาเลย ออกมากับรถ คันนี้รถคันนี้ล่ะแต่ว่ามันหมุนเบิดแล้วมันเฮ็ดทำไม
โอ
ยอ้เบิดเลย <laughs> โดนแล้วได้พอฝันเกี่ยวรถคันนี้
งออุดปูดเลย
แม่นแม่นแม่น
ครับผม
เออ
ปู
ว่าว่าดีดีรถทะเบียนรถนะ
โอ้ โอ้ เก้าสองหนึ่ง
อืม
เด้อพี่น้องเด้อทะเบียนรถ เนาะ
เก้าสองหนึ่ง
เมื่อว่าสิสามตัวสิแตกเนาะวันนี้ปู
อืม สองเก้าหนึ่ง
อืม
<laughs> สลับ สลับตำแหน่งสลับที่นั่ง
อืม อยู่อุดปูดเลยว่าซั่นพี่น้อง
อืม
อันนี้เป็นโค้งสุดท้ายแล้วพี่น้องเด้อสำหรับปู่ห้าเจ็ดแปดได้อพี่น้องฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี สุขุมคนครับผมเนาะ อ่ามากระจัดคัดกระพัน ให้เป็นแนวทาง เนาะ
นี่เราให้ไพ่อย่างได้ก็บอก
อืม
เอฟซี
ว่าเป็นอะไรกับปู่อีหยังกับบ้านเนี่ย
ได้เบอร์โทรกันอยู่ในนี่ละ
อืม
อืมอืม
จ้า
หมูซ่าเส้นละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า
อ่า
อืม
อ่า
จัดส่ง
โอ้เฮือจัด
แบบด่วน
ด่วน
ด่วน
ขันโย จังไกลๆนี่ก็มือหนึ่งสองมือฮอด
อ่า
มาให้เฮงๆนะคะ
อื
บูก็ไปส่งให้ไปซะนี่ผลช่องดาวผล
ม อืม
ท่านได้ก็ติดต่อเบอร์มานี่
อ่ะ
จ้า
กาฝากตะเคียนทอง
เออ
มหานิยมพี่น้อง
เหลือเท่านี้แล้ว
อ่าเหลือแค่นี้หมด
ครับ
อ่า
แล้วหมดเลย
มหาการนิยมค้าขายดี
ก็ฝากตะเคียนทอง
อ่า
ครับผม
มหานิยมค้าขาย
เอ
ครับผม
ก้อนที่ใส่ก็ตั้งน้ำโมสามจบอะไรถึงเจ้า
อ
ครับผม
แม่พ่วงฟ้า
อ่า
โอ
เจ้าแม่เจ้า
้
ว่าเอาได้ทางดีได้ทาง
แม่พวงฟ้า
อ
ค้าขาย
ื
ค่ะ
ม
อืม อืม
ของข้อแขนข้อ
อื
ครับผม
อย่าไปใส่กระเป๋าให้มันสัมผัสกับร่างกายเฮา
ม
ครับผมอืม
โอ้เป็นตะกรุดผากาตะเคียนทองพี่น้องเนาะพระเจ้าเอามาปลุกเสก
อ่า
ครับผม
อ่าผู้
กาฝากมันความใดตัวหนึ่งมันก็หายากอยู่ดอกกาฝากตะเคียนทอง
ครับผม
ครับผม
บ่ค่อยมีซ้ำดอก
โอ
อืม้
ผู้ไปเอา
กาฝากแนวอื่นนั่นหลายโพด
ค่ะ
ครับผม
ผู้ไปเอามากกับ
เอา
เก่งเกือนละปู
ครับ
อืม
เออ อาฝาก
หาซื้อสิได้เด้บ่ยากบ่ได้ง่ายเด้เนาะอืมอ่ะ
อืมอืม อ่าพี่น้องเนาะ
ครับผมเอา
ฝากตอน
ฝันกับฝันเท่านั้นล่ะฝันแต่ว่าคนมาลักรถเท่านั้น
อันทำไมบ่ปู
โอ
อื
บ่ฝัน้อีกเลย
ครับผม
ม
คนมาดักรถ
อืม
ทะเบียนเก้าสองหนึ่ง
อืม
มีความผิดนั่นล่ะเมาเหล้าแต่ตัว
ครับผม เออครับผม
สิหนีจังไดแล้วมีความผิดเมาเหล้าไป
เออ เออ
มีเรื่องกับคนอื่นเขา
ครับผม
บัดนี้เขาสิขา
ครับ
อืม
มันก็เลยสิหนี
อืม
อืม
ฝันก็คือฝันบ่ได้อุปโลกขึ้นมาฝันจังไดก็เว้าสู่ฟังจังซั่น
ครับผม
อ
ล่ะ
ครับผมอืม
ผู้ลางคนว่าอุปโลกขึ้นมาเองบ่แม่น
ืม
ความฝันก็คือความฝันเนาะปู่เนาะ
เนาะฝันก็คือฝัน
เรามีสิทธิ์ฝันได้ทุกคน
อืม
ส่วนมากเนี่ยมันดึงกันได้เพจนั่นล่ะดึงเพจเอาเพจไปแล้วก็ลบบ่ได้นั่นล่ะ
นะครับผม ครับผม อืมครับผม
เอ่อ
ในในอันคลิปน่ะบ่มีดอกในช่องบ่มี
อืม ครับผม ครับผม
อยู่ในเพจน่ะมันลบบ่ได้
อืมครับ
ฝากตอนไว้พี่น้อง เอฟ ซี สุขุมโชตครับผ
ครับผม
มเนาะ
โชคมาร่ำรวยเป็นเศรษฐีครับ
ขอให้ อืม เนาะแคปหน้าจอได้ยังพี่น้อง
เลขเล่านั่นต่อไปเนี่ยพระพุทธจะให้ตัวเดียวให้รูดเอา
อืม
ว่าหันก็ให้ล่วงช่อง
ครับผม
อันเจี๊ยบนั่นล่ะช่วงช่องไม่เอาเจี๊ยบนั่น
อืม อืม
ให้ซี่ตัวเดียวรูดเลยบ่พลาด
อืม
อื
วันจันทร์
มันก็มาซี่เลย
ม
อืม
วันจันทร์รูดยังปูเฮ็ดระบอกวันจันทร์
บ่ทันได้เฮ็ดเชียว
โอ้
เอาสำหรับพี่น้องแคปหน้าจอได้พี่น้องได้ฝากตอน
ค่ะ
ประกบคู่มันบ่ไปแค่สองหางสามหางเท่านั้น
พี่น้องเอฟ ซี สุขุทุกคนครับผม ขอให้รวยๆเฮงๆครับผม
แต่วิ่งลูดบนล่างสี่มาแน่นอน
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ